สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วพี่น้อง อ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ มีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องดีใจ มีเรื่องน่ายินดีนะครับ เป็นที่แน่นอนใช่ไหมครับว่า วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโผล่ปึ้งขึ้นมา วันเสาร์นะครับ เพจต่างๆ ชาร์ตต่างๆนะครับ เพิ่นก็จะขึ้นชาร์ตมาว่าเพลงไหนมีคนขอเยอะที่สุดนะครับ มีคนขอมากที่สุดฮิตติดชาร์ตต่างๆนะครับ พี่น้องครับ มือนี่โผล่ขึ้นมาครับ เอาอันดับ เอาอันนี้วัน เอาลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่นะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก่อนสามสามสามอันที่ที่ผมชิวเอานะครับสามเขาเอิ้นว่าสามชาร์ตใหญ่เลยแหละนะครับสามคลื่นใหญ่เลย ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ รายงานผลประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ สามสิบ ครับ สิ้นปีเสาร์สุดท้ายของปี หกหก ครับอ่ายี่สิบ อันดับครับ พ่อโจนะครับ ลงไปอยู่อันดับ สอง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับพ่อโจ featuring กับเพชรสหรัฐครับอ่านะครับลงอยู่อันดับ สอง อันนี้คือขายลำเพื่อนนี่ละคอร์ดได้ แล้วเอิญฮักนางเอกน้อยครับ อยู่อันดับที่ เจ็ดอ่าเอิญฮักนางเอกน้อยอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับ แล้วก็กันน้ำตาออกมาเตยครับ อยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับกระแถมอีกเนาะก็ถือว่าน้องนัดเอาน้องนัดนำครับ ธรรมดาได้ว่าพิเศษอยู่อันดับที่ สิบห้านะครับ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอยู่ในชาร์ตเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจาก ยี่สิบ อันดับ หนึ่ง สอง สาม สาม เพลงครับ สาม ผลงานเพลง อันนี้คือเพิ่นสี่จัดอันดับเฉพาะ master นะครับ ไม่มี cover นะครับ ไม่มี cover นะ มีแต่ master ครับ สรุปยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย ติดอันดับ สอง ของชาร์ตนะครับ เอินทางนั่งอีกน้อย อันดับ เจ็ด ของชาร์ตนะครับ กันน้ำตาออกมาเตย อันดับที่ สิบแปด ของชาร์ต อันนี้เฉพาะออเดิร์ฟลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่สามเพลงแล้วครับ ขายลำเพื่อนนี่เรคคอร์ดครับอ่าบัดนี้ครับมาขยับฟึบกันมาอีกอืมขยับขึ้นมาอีก ปิ้ง ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ นะครับ สิบ อันดับเพลงดัง ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับที่ หนึ่ง ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยอ่า นี่ก็คือ master เท่านั้นครับ master กัน นะครับไม่ได้นับ cover ครับเอิ้นฮักนางเอกน้อย นะครับอันดับที่สามครับ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายครับบอโจ featuring ครับเพชรสหรัฐอันดับที่สี่ เอาบอแฟนสิเป็นไห้ พระเอกวัดศิวดลนะครับถามมา ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องทำไมไม่ติดเพราะเขาเอา master นี่นะครับหนึ่ง สาม สี่ จากสิบอันดับครับติดมาสามเพลงครับจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด master ทั้งสิ้น นี่สองคืนนี่เป็น master ครับ นี่สองชาติที่ผมบอกนี่เป็น master สุดยอดป่ะครับ นี่ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดน้องอุ๋งอิ๋งอุ้ยปลื้มปลื้มปลื้มนะครับ มาอันอีกอันนี้จังครับ คนลูกทุ่งฮิตติดเทรน อันดับที่หนึ่งครับฮิตติดเทรนครับใครครับใครครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย นะครับ พี่แมนมณีวันครับอันนี้เป็น cover ของพี่แมนมณีวันครับเวอร์ชันพี่แมนมณีวัน แมนมณีวันลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นี่นะครับแล้วพี่น้องมันน่าตื่นเต้นจังซี่ นะครับ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ เข้ามาในชาร์ต ผลงาน ใหม่เข้ามาในชาร์ตอันนี้เขานับ cover ด้วยนะ อ่าเขานับ cover นำครับ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องปุ้ย นี่ครับ คนขอเขาไปหลาย คนฟังหลาย ขอเขาไปในชาร์ตในคืนเพื่อนเออนะครับ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็น น้องเขาเจ้าพิมพ์ผิดตัวนี้ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายปะนะมันต้องเป็นยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง นะครับเวอร์ชั่นร้องแก้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง โอ้ยอันดับที่หกมาติดติดกันพระเอกวัดครับเอาบอลแฟนสิเป็นไห้ นะครับอันดับที่สิบพระเอกวัดอีกโอ้โหกันน้ำตาออกมาเต้ยอันนี้เป็น master อันดับที่สิบสี่อีก ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้บอสโจกับเพชรสลัดอันดับที่สิบห้าอีกอุ้ยเอิญมาฮักนางเอกหน่อยโอ้ย จัง จังเป็นจัง นะครับ ฮิตติดเทรนจากยี่สิบอันดับผมสินับเด้อขายลำเพื่อนอินดี้และขอดติดมาจากอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครับติดมาหกครับ หกผลงาน <laughs> สุดยอดว่ะเขาเป็น เอฟ ซี เรียนเลยดีใจ ป๊าด พี่แม่นมณีวันขึ้นอันดับหนึ่งน้องอุ๋งอิงเขามาใหม่นะครับขึ้นอันดับห้าพี่วัดเขามาใหม่ขึ้นอันดับหก การนำตางมาเตยก็มีวัดอันดับสิบนะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนหม้อเป็นไอต้นฉบับพอโจลุงเพชรนะครับอันดับสิบสี่เอิญฮักหน้าอีกหน่อยอันดับสิบห้าโอ้โห พ่อโจ บอสโจ สุดยอดครับ ดีใจไหม โอ้โห เป็นไงล่ะ ฮิตติดเทรนน่ะ มี จังเลยไหม ป๊าด ลำเพลินนี่เรคคอร์ดนะครับ แล้วพี่น้องครับปีหน้าตามแผนงานที่บอสโจและแผนไว้นี่ จะเป็นน้องโซเฟียนะครับ น้องโซเฟียจะเป็นคนแรกนะ อ่านะครับ ประมาณวันที่เท่าใดถ้าฟังยืนยันอีกเดือนจะเป็นเดือนมกราประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มีสุสายใยอีก อ่าโอ้ยหลายนะครับ มีผลงานให้เลือกรับชมรับฟังกันนะครับไม่ต้องไปไซละจังอยู่นี่ละเฮาเออ เฮ้ย ดีใจจนเมื่อย หายใจกับพ่ท่าน ลำเพื่อนนี่นี่เรคคอร์ดอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ พอโจแล้วสิดีใจหุ้มหุ้มผลแล้วเนาะโอ้ ถึงเกาถึงไม้สัตว์ขึ้นมาป๊าด เอเล่เลยไหม โอเค พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ กะ ขอให้พี่น้องนะครับโชคดีไม่ใช่คือเก่ามื้อนี้วันที่สามสิบครับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมื้อนี้น้องอิงก็เฮ็ดบุญอยู่บ้านนะครับนอกกะสาธุนำล่ะครับเนาะ มื้อนี้เล่นอยู่ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยมืออื่นนะครับเข้าดาวกันอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิสำหรับกลุ่มปิดทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเป็นกำลังใจสาวน้อยเพชรแพงครับเนาะสร้างสรรค์ผลงานนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนองค์กรนะครับที่เฮา เป็น เอฟ ซี ที่เฮาฮักนะครับอ่านะครับเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับอันใดบ่ดีเฮาซอยกันเบิ่งซอยกันแย่งนะครับอย่าสิไปลุ่มหลงในคำที่เขาพยายามเสี่ยมให้ ให้เกิดความเสียหายให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ฟังจากต้นตอต้นฉบับนะครับ บ่ว่าจะเป็นทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง นะครับหรือบ่ว่าจะเป็นทางนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งอ่าจากปากอีหล่าจากพ่อเอกจากแม่หน่อยนะครับทางวงกับจากบอสโจจาก สื่อหลักของเพิ่นนะครับมันจะได้เข้าใจตรงกันใครเข้าใจบ่ตรงกันกันแนะแนวแนะนำกันเนาะคลิปนี้โชคดีไม่ใช่พี่น้องครับกราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมทุกการติดตามรับฟังนะครับรวยเรงเฮงปังๆนะครับสวัสดีครับ